เสื้อผ้าหลวมและอ้วนใหญ่แก้โดยไม่ต้องตัด ก่อนอื่นเราหาตะเข็บด้านข้างของเสื้อผ้าทำเครื่องหมายชายเสื้อขึ้น 5 เซนติเมตร และทำเครื่องหมายบนตาข่าย 12 เซนติเมตร เราต้องใช้ด้ายที่แข็งแรงในการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เอาเข็มมาร้อยด้ายของเราออก จากนั้นใช้ตะเข็บด้านข้างของเสื้อผ้าเป็นจุดศูนย์กลาง ดึงเข็มออกจากด้านซ้ายก่อน กลับไปที่จุดศูนย์กลางแล้วดึงเข็มไปทางขวา กลับไปที่จุดศูนย์กลางแล้วดึงเข็มไปทางซ้ายระยะห่างระหว่างกลางประมาณ 1 เซนติเมตรก็ได้แล้ว กลับไปที่จุดศูนย์กลางแล้วดึงเข็มไปทางขวา เย็บตะเข็บด้านซ้ายและเย็บตะเข็บด้านขวาเพื่อเย็บมัน นี่คือวิธีการฝังเข็มของหูข้าวสาลี เพื่อนๆที่ไม่เข้าใจสามารถดูวิดีโอเพิ่มเติมจากทั้งสองด้านได้ ด้วยวิธีการเย็บนี้เราสามารถเปลี่ยนความยาวและความสั้นของเสื้อสเวตเตอร์ของเราได้ค่ะ แขนเสื้อยาวขึ้นและสั้นลงหรือชายร่างใหญ่ที่ขอบเสื้อผู้หญิงตอนหน้าอก สามารถใช้วิธีเย็บนี้เพื่อลดขนาดลงได้ มาเปลี่ยนเสื้อสเวตเตอร์กัน ต้องใช้ด้ายที่แข็งแรงกว่าถ้าด้ายขาดตอนดึงลวดเราจะเย็บเปล่าๆ เย็บให้เขาแบบนี้จนหัวตะเข็บสุดท้าย ให้เดินเข้าไปข้างใน มาดูกันว่าด้านในและด้านนอกเจาะทะลุหมดต่อไป เราจะดึงด้ายให้ดันขึ้นด้วยมือข้างหนึ่งแล้วดึงลงด้วยมืออีกข้างหนึ่ง สองมือร่วมมือกันรัดด้ายให้ หลังจากขันให้แน่นแล้ว ให้เอาเข็มเข้าไปข้างใน ให้แก้ไขอีกหนึ่งเข็มแล้วเอาด้ายมาผูกปม ตัดด้ายส่วนเกินให้มันนะคะ หลังจากเปลี่ยนแล้ว ภายในและภายนอกก็เป็นแบบนี้ สวยงามมาก ด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่เสื้อผ้าจะสั้นลงเท่านั้น แต่ยังมีเอวอีกด้วย ถ้าชอบก็ลองดูได้นะคะ